เปลี่ยนเบาะใหม่ไม่ยากอย่างที่คิด วันนี้นะครับผมมีชุดหุ้มเบาะแบรนด์ Redcar นะครับมาพร้อมกับรุ่น Extreme นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่า ผมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเบาะมาก่อนเลย จะสามารถเปลี่ยนเบาะเนี้ยคนเดียวได้หรือเปล่านะครับ มา ปึ๊บลงมา ด้วยเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะแบบสวมนะครับ แล้วก็เป็นแบบ free size สามารถใส่ได้นะครับกับรถแทบทุกรุ่นในไทยนะครับผมนี่ สวมลงไปแบบนี้ได้เลยปึ๊บ อ่านี่แค่นี้นะครับผมแล้วเราก็จัดทรงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่าปึ๊บอย่าลืมรูดซิปด้านบนตรงนี้ นี่ ซิปด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีตะขอนะครับ ให้เกี่ยวด้านล่าง แล้วก็เกี่ยวไปให้เบาะเขาตึงๆนะครับ แบบนี้ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็จะมีพวกหมอนนะครับรองคอแล้วก็ หมอนอิงหลังแล้วก็ตัว เบาะด้านบนนะครับ แล้วก็วางไปเลยนี่ แล้วคลุมใบแบบนี้ ปึ๊บ ก็ตัวหมอนนะครับนี่ อ่าแค่นี้นะครับเราก็จะได้เบาะใหม่ๆสวยๆแล้วนะครับผมแล้วนี่ให้ดูสภาพเบาะเดิมมีแต่ฝุ่นนะครับเป็นเบาะผ้านะครับอมฝุ่นแน่นอนอยู่แล้วแต่พอเราใส่เบาะแบบสวมคอเลสคาปุ๊บ เบาะใหม่ทันทีนะครับแบบนี้นะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเบาะสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ใส่ง่ายๆอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ผมสามารถใส่คนเดียวได้เลยผมสามารถใส่ได้ทุกคนก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์รุ่นที่สนใจไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ